ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขเนาะ มื้อนี้เฮาได้แขกรับเชิญมารับเชิญมาเนาะพี่น้อง ไอ้อาก้อย
อย่าถ่ายนะ
ฮะ
โอ้เอ๊ะจะอยู่ใช่อันนี้อยู่ใช่อันนี้
อะไรนี่ <laughs>
โอ้สบายดี <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ทงหน้า มานอนอยู่นี่เลยนะนี่
มื้อนี้สิพาไอ้อาก้อยมาจุตับพี่น้อง
จุซอยจุ
มาซอยจุ
นี่นี่นี่
จุตับสด อืมตัวนี้ สามพัน หลืบเนาะ
สามพันลือ
เอาแม่เอาแม่ซอยแม่ซอยที่ล่ะซอยแบบเป็นตอนฮะไอ้ดอน
อ
อืมื
ม
มื้อนี้ก็มากินอยู่เถียงนาไอ้ดอนเนาะ
มีมียังแน่นี่
มาละบักบัก
เบิ่งเด้อสิกินเบิ่งเด้อ
บักผักใส่ขมๆนะฮะ
นะ
เออ
เจ้ากินเลย
เอา
เอาเว้ยนี่
<laughs>
โอ้สาม
ขมๆอิหยังไงซอยซอยเป็นตาแซ่บเลยเด้
ปานนันบ่าวท้าวครบเอาครบเอา
เออ
เออ
มื้อนี้เฮาสิลองมาเฮ็ดคือเขาเจ้าเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดคือเขาดอกอยากอยากลองกินหั้นนะพี่น้อง
อยากลอง
บ่เคยยักเถื่อ
อยากลองกินเห็นเขากินคือจะว่าแซ่บแซ่บ
คือจะว่าเป็น
เอาเลยไอ้บุไรอู้มามาพี่น้องมาอู้
ฮะ อู้หูมามามาเอา
เอาละแม่
เอาไหมพี่น้อง
เอาก็โลดจะเออ
ดึกคำยาวๆเอาเอาเรื่องนี้น้อย
ดึกดึกเลยบ่
เอาไหม
เอาเอาสามมันดื่มมันนี่นะมันเป็นแต่แสบเนี่ย
อืมไป
อืม
การโดนผู้น้องเลย
ไอ้ ไอ้ก้อยเอาได้ไหม
เบิ่ง
จังไหนวะ
ใช้
นี่
เตรียมพักไว้เนี่ย
สามพันเลย
ตับตอนนี้ตับ
อืม
อืมจะได้ไอ้ดอน
อืม
กลางทุ่งนาได้เนาะ
เด้อ
ไปจะได้
กินแบบยังบ่ทันกิน
<laughs> เอาเบิ่ง
อืม
แต่ต้องใส่เบิดสุพักบักแตงกัดมันโดด
นี่
อ
อื
ื
ม
มไปจะได้
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
อืม
เบิ่งขอลองก่อน
อืมชมเขากินหน่อยเลย
อืม
บ่แซ่บดีบ่นี่ดีบ่นี่
ดึกก่อนนะครับ
อืม
การกินดิบกะระวังเป็นพยาธิเด้อพี่น้องกินยาเนาะอืมเออมันก็แซ่บดีเนาะ
อืม
นี่เนาะตอนนี้เราอยู่ทงหน้าแล้วเรียบร้อยซึ่งพวกเราเห็นบ่าวท้าวเลื่อนเฟซไปเห็นเรากิน
อืม
พวกเราก็เลยมานะโซ่โซ่
อื้อหือ
เออคักเนาะตับนี่เนาะ
อืม
คัก
แสบปันยังฮะไปใส่อ่ะไปใส่เอาแล้วไปใส่น่ะแสบแสบจะอยากเลย
โอ้ ปอ ดึกเลยนะครับ
ขอเพิ่นเจ้าเฮ็ด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาหน่อยเจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ช่วยอีกไอ้ดอนตับนี่คักเว้ย
อืมเป็นจังไดหน่อยอือหือ
ความอยากกินข้าว
กัดมาละอีกอือหือ
อืมของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
เอาเบิ่งเจ้า
โอ้เบิ่ง
อืม
แดงอยู่บ่
แดงอยู่นิดนึงเบิ่งตับมา
อืม
อ่าสุกแซ่บบ่สุกมัน
แซ่บอืม
นี่มากินแบบอยู่ตรงหน้าบรรยากาศกับทางนี้กับตีนผู้
มาละ
ตะเวนกำลังกินเต้าหู้
น่ะ
ยำเขาวะ
เบิ่งน้องจุตับมันเบิ่ง
สุดอร่อยเนาะมันจึงเข้าท่าดิ
คักอยู่บ่สูหามพื้นเด้อเด้อ
โว้
ผู้ใดบ่มักก็ <laughs> บ่
ถามอะไรกูพี่น้อง
อืม
ผู้สาวทางนี้ก็มีคนงามหลายเนาะ
อืม
กำลังขึ้นใหม่
สามพันเดือนแห่งแซ่บว่ะ
อืม
แล้วสิ
ได้เขา
ของ
อ่ะเอาใจเหรอ
อืม
น่าตรวจเนาะ
ซึ่งตอนนี้พวกเราก็อยู่แบบตรงหน้าแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะอืมมีกับเหล้าขาวน้ำแน่น้อยนึงของแก้ม
เยี่ยม ยกแล้วมั้งตรวจ
ก็
เอาแบบบาสาว
มีมังฮาแล้วก็สลัดแล้วก็ผักซี่แล้วก็ผักบัวแล้วก็เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้
สามพันเดือบ
ตามให้อยู่
เอิ้นแนวหนึ่งอีหยังก็ซออีหยังอีหยัง
ผาคิริว
ยัง อืม
เออผักขี้ริ้วคะน้ากระแทหน้าอีหยังก็
คันเทนา
โอ้อืมโอ้กลัวสิจุ
ผมเป็นหยังผมเป็นหยังว่าสิซอยจุบ่
ปาดหัวเข่ากันเฮ้ย
อื
อืม
ม
ปาดตัวนี้นับนะฮะ
ได้ได้
ไข่เดมิดบ่เข้า
เอาโซ่กล่องนะแม่เจ้ากล่องเจ้าเอาที่จากบาทตับตับตับแตบเอาคำใหญ่ๆอยู่ๆเอาเบิ้ง
มึงมึงสิถ่ายมั้ย
อืม
อืมให้น้อยๆทายให้
โอ้คมแหละคมดีเว้ย
คมแล้วจะไปกินเบียร์
คักเลยเบิดอยู่บ่เนี่ย
คักง่ายว่ะ <laughs> สุดยอดเนาะ
เจ้ากินตับมันบอก
<laughs>
มันกินหยัง
อืม
ฮะ
ตับ
คืนอย่างมันแบบแล้วๆบ่
มันคือซอย
หรือจั่งใด
แล้วแล้ว
มันต้องแบบอ่าห่อแบบเข้ากันเนาะ
ซอยซอยเบิ่งอ้ายก่อน
บรรยากาศค่ำๆนะก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเลยบาโบไล
ซอยจุเนาะมื้อนี้เนาะกำลังขึ้นมาจะเกี่ยวข้าวว่าซั้น
อื แจ่วก็ไอ้ร้อนบ่เฮ็ดคักหลาย
แซ่บเด้
ขมอำลำ
สามพันเดือดผสมตับ สมแขวเฮาอยู่บ่
เสียดายบ่มีสีมันโอ้
ยำได้อยู่บ่เจ้า
ได้แล้วเนาะ
อื้อหือ
อืม
แม่เดี๋ยวอย่าชึ่งไหม เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆแม่
เด้เอิ้นมามามาซอยจุนำกันเลย
มาเด้อมาเด้อ ซอยจุโอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
มานะ
บะ
มาน้องกินนี่นะ
คักเหรอ อืม
เอ้ยนี่ได้มันจังแกะเมื่อย
เออ
ลองเบิ่ง
แก่เมื่อยแก่เมื่อยมา
ตับหวาน
อืม
ได้อยู่บ่เขียดเมื่อคืนนี่
ช่วยเดี๋ยวพออายเฮาจัดการ
ฮะ เมื่อคืนนี่บ่เช้าทง
อื้อหือ
บ่
อืม
อืม
พอได้กินอยู่เนาะมื้อแลงแล้วสิมานอน
เอ้า
โอ้ย ยำบ่ได้ <laughs> ขม
เจ้า เอฟ ซี บ่าวท้าวไป
เห็นเนาะ เห็นบ่าวท้าวกินน่ะอยากนำเราพี่น้องเลย
แม่เด้อ
คือจะแซ่บได้เรากินให้อีหยังก็แซ่บแซ่บ
อืม อืมกินแล้วอืม แซ่บๆเว้ยอืม อืม
โอ้
เอาทำไม
ลุงสิเอาคำใหญ่แต่อายเขา
พอละ
อืม
อืม
อืมจังไหน
อืม อืม
อืม เผ็ดแห้งแล้วเนี่ย
อืมอืม
เจียวเผ็ดอันนี้เนาะ เดี๋ยวจังหน้าที่เลย อ่ะพี่น้องเอ้ยเราสิกินแซ่บๆคือเขาเนาะก็กินบ่เบิดซั่นพี่น้อง
กินบ่ได้ กินจักไปเลย
เห็นคือเขาเจ้ากินหั้นนะ
กินได้อยู่แต่ว่ากินบ่ได้หลายเนาะ
เออ
แม่นแม่นคือของเจ้าเขาเจ้ากินนั่นจนเบิดบ่วะ
มันก็สิเป็นสีเหลี่ยนๆเนาะพี่น้องเนาะ
เบิด
แม่น
โลหนึ่งก็เบิดบ่าวท้าวกินกุ้งให้คักเลย
เนาะ แล้วกินนี่คือสิเบิดเนาะผู้เดียวแล้วนี่เนาะ
เบิด
เบิด
เบิดนี่นี่เนาะ
เลยคำบักไงแบบบ่มีหยังเกิดขึ้นนะ
ลงไปแบบเผ็ดแนวแจ่วเผ็ดๆก็บ่ย้านเนาะ
เอาไหมพี่น้อง
สดอีกได้หาสดอีกได้หาพี่อะซำนี้
ผู้ใดมัก
เนาะ วันเรามากินแล้วก็โอ้ย
สามพันหรือ
เอาไว้อิหยังกัดนี่ติ
กัดได้ไหม
แซ่บแจ่วนี่เนาะคักอันนี้
มันเหลือสิมาเอาปิ้งชำระมื้อนี้
อืม
แกมเลย
อืม ปิ้งเลยนะ
ขอทานหน่อย
เลี้ยงไป
เรื่องคนจังหวัดเนี่ย
เขาจะอยู่นี่บ่
อืม
มีไฟฟ้าบ่
อืม
เลี้ยงเจ้าด้วยสะ
เออ
นี่แหละเสียง <laughs> จบออกมามันบ่เป็นเสียงนะ
อันนี้ฮะ
อืมมันบ่แม่นหน้าเจ้าของอ่าเช่าเขาเฮ็ดนะหน้าตัวเองอยู่ภาคหวยหน้าตัวมีเสียง
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้เราเช่าเฮ็ดเขามาสองสามปีแล้ว
หน่อยเอาน้ำแม่เจ้ากะ
ที่แรกว่าสาวห้องสิมาเนาะสาวห้องมาบ่ได้พี่น้องเพิ่นบ่มีรถก็เลยบ่ได้มา
ย่อม
เนาะ
เสียงเห็นบ่นะ
บ่ไหวบ่มัก
บ่มักก็บ่ต้องกินติ
เออหั้นแหละ อันแค่กินซีมซื่อๆบางอย่าง
อืม
เขาโรงเรียนบ่มื้ออื่น
แม่น
จักโมง
วันจันทร์
มื้ออื่นวันที่ยี่สิบสาม
เปิดมาจิกา
เอาเรื่องสุกเจ้าเอาไป
บ่ จิกา
เป็นบ่าวสาวกินแล้วบ่เอาเอง
พี่น้อง
เอฟ ซี บ่าวสาวเด้อ
เอฟ ซีบ่าวท้าวเด้อ
เอาดูนะ เอาดูนะคำหนึ่งไปเอาไป
พี่น้อง
ซอยทิม
เอาดูนะ
ให้ดินดี <laughs> แนมอยู่
อืมนี่นะทุกทุกคน
ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกคน
กินบ่ได้คือเขา
มันเป็นเด็ดเดียดจังหน่อยเนาะเอาอีเดียว
อืมจบกับ
ดีกระเจียวเขายังเรือลายกินบ่ได้
เนาะพี่น้องเนาะที่เฮา
สุดๆแล้วนะมันนี่ฮะสุดๆเลย
กินบ่เบิดมื้อเว้นนี่เนาะ
อะไร
บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ลดลดลด
เฮ็ดแบบอ่าคือเขาเจ้ากินบ่ไหวบ่ไหว
อืมพวกเขาก็จะมาปี
เฮาก็เลยมา ต้อนเฝ้าเขียดเฝ้าเขียดต้อน
เผา เผาตอน
เฝ้าต้อนเขียด
เผาคุ้มดุมรักเกียรติ
มาลุ้นนำกันเนาะว่า
เฝ้าดุมดักเขียดพี่น้อง
ไก่อบเฟืองสิเป็นอะไร
พอดีต้อนรับอ้ายอากอยเด้อ
กินกินแบบแซ่บๆนัวๆ
ก็เงินอ้ายอากอยได้ซื้อมาแล้วบ่เอานำบ่สุขซ้ำพี่น้องเอ้ยความว่าใจดีเนาะ
แซ่บๆนี่นะหมด
สั่งซื้อมาก็บ่เอาเงินนำเฮาซ้ำ
นี่เนาะพวกเขาจะกินหมดพอ
หมึกสมเนาะพี่น้องเนาะแกะข้าวจะได้
โอ้
ธรรมศาสตร์นี้
มันมืดเว้ยส่วนนี้ก็เป็นไก่อบเฟืองเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยกลับไปเบิ่งในคลิปอ้ายอากอยพุ่นเด้อพี่น้องเด้อไก่อบเฟืองนำแคมปิ้งนำ
นี่เนาะ
นอนหน้ายามกลางคืนเนาะเฝ้าต้อนเขียดพี่น้องอืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อว่าสิกินจุสดแบบแซ่บๆคือเขาเจ้าให้เบิ่งกะกินบ่ได้ซุเนาะพี่น้องล้มเหลวเนาะคลิปนี้กะบ่มีหยัง <laughs> ว่าสิกินจุตับแซ่บๆก็บ่ได้กินซ้ำ
กันเด้อว่ามันสิเป็นอะไรเนาะ
กินได้บ่หลายพี่น้องก็แซ่บอยู่แต่ว่าเรากินได้บ่หลายคือเขาเนาะ
บ่เห็นยังเลยบ่มีแต่เดือนอยู่
พวกเขาเจ้ามัก บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย